ชาว เฟซบุ๊ก ทุกคนนะครับพอดี ตามที่มีคลิป ลงในยูไลท์ครับที่เคยถ่ายคลิปขยำใบสั่ง ไปอะครับ ตอนนี้ผมผมรู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่ที่ไม่ดีครับตัวผมเองก็ รู้สึกว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะครับที่ทำไปตอนนี้ผมผมรู้สึก ไม่ดีแล้วก็รู้สึกผิด ก็เลยได้มาขอพบเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อปรับความเข้าใจเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ อบรมสั่งสอนผมครับ ตอนนี้ ผมก็พร้อมที่จะไปเสียค่าปรับที่โรงพักแล้วนะครับ ก็โดนตำรวจอบรม นิสัยอย่างดีครับพร้อมที่จะไปเสียค่าปรับแล้วครับใบสั่งก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยครับใบสั่ง เห็นไหมครับ พรุ่งนี้ผมพร้อมที่จะไปเสียค่าปรับผมยอมรับผิดนะครับ ต้องขอโทษ พี่ๆตำรวจจราจรทุกท่านนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ ในงานรถใหญ่นะครับปฏิบัติหน้าที่อย่างดีครับผมผมยอมรับผิดจริงๆครับ
แล้วต่อไปจะ
ต่อไปผมจะไม่ทำเป็นเยี่ยงอย่างอีกแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีที่จะเคารพกฎจราจร